สำหรับวันนี้เราก็จะพาท่านมา กราบพระพุทธฉายซึ่งเป็นเงาของพระพุทธเจ้า ที่วัดพระพุทธฉาย ผ่านประตูทางเข้ามาก็จะ เป็นสถานที่ กราบพระสถานที่ทำบุญ บูชาพระถวาย สังฆทาน ส่วนนี้ก็จะมี รูปเหมือนของพระเจ้าทรงธรรมนะ ที่ศรัทธา สาธุชนได้ สร้างไว้ พระเจ้าทรงธรรมก็เป็นกษัตริย์อยุธยา ที่ ทรงค้นพบพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี แล้วก็พระพุทธฉายในคราเดียวกัน บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่ จัดกิจกรรมต่างๆนะกลางแจ้ง
นุคันดพนุปานัน
เป็นบริเวณด้านล่างก่อนที่จะขึ้นบันไดนาคไปกราบ ไปชมพระพุทธฉาย
เท เท โน ปาดเท เท ภวันโต
ก็จะเป็นลานกิจกรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อะไรหลายอย่างนะ
พุทธา นุภาเว นันทาโยเท
อันนี้ก็จะเป็นบันไดนาค ขึ้นไป กราบ ไปชม พระพุทธฉายเงาของพระพุทธเจ้าที่หน้าผา อันนี้ก็จะเป็นลิงนะ ซึ่งลงมาหาอาหาร จากบนยอดเขา อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของ โครงการสายใยรัก โอ้ไม่ใช่โครงการบ้านสารรักนะ มูลนิธิศูนย์รวมมิตรเพื่อเด็กและเยาวชน ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะ เพื่อช่วยเหลือ เด็กๆเด็กดอย นะ ผู้ อาพาธ บ้างอะไรบ้าง ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเปิด ให้ สาธุชนได้ ร่วม ทำบุญเป็นค่า อาหารค่าอะไรกับเด็กๆ ส่วนลิงนี่ก็จะมา มาหาของของกินนะ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้วางให้นะ คือ น้องๆเขาทานข้าวกันแล้วก็ วางกล่องไว้เผลอลิงก็มา มาหาของกิน ก็จะมี เจ้าหน้าที่ของโครงการสายยารักษ์สี่ขาบ้านแสง ตะวัน จากนครปฐมนะซึ่งดูแล สัตว์สี่ขาหมาแมว ก็มาตั้ง บูธตั้ง รับบริจาคนะ ก็จะเป็นบันไดนาคขึ้นไป กราบ พระพุทธฉาย บันไดนาคนี่ก็จะมีความ สูง บันไดเจ็ดสิบเก้าขั้นนะ ให้ เดินขึ้น อันนี้ต้องเดินขึ้นอย่างเดียวนะ บริเวณ กราบพระพุทธฉายส่วนนี้ แล้วก็เดินทะลุไปจนถึงยอดเขา ด้านบนนั่น แต่นั้นอีกหลายขั้น นะต้องคนมีกำลังนะ ส่วนมากก็จะ กลับลงไปที่เดิม ที่จอดรถแล้วก็ ขับรถขึ้นไปนะ อันนี้บริเวณด้านบนแล้ว ถ่ายภาพลงไปด้านล่าง ส่วน ข้างใน มณฑปก็จะเป็นเงาของพระพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธฉายเงาของพระพุทธเจ้านะ อันนี้เรายังอยู่ด้านนอกอยู่ ก็จะเห็นว่าส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าผา เด็กๆก็จะชี้ให้ ดูว่าจะมี ภาพเขียนโบราณนะ ที่หน้าผาแห่งนี้ เด็กๆทีมงานของ มัคคุเทศก์น้อยนะ แล้วบอกอีกว่า คนมีบุญจึง จึงจะมองเห็นนะ เราก็มองไม่เห็นนะ สงสัยมีบุญน้อย เด็กๆจะขึ้นไปชี้ดูจะเป็นรูปรูปรูปไก่ไว้งั้น ส่วนนี้ส่วนหัว ส่วนนี้ส่วนหางไว้อย่างนั้น เด็กๆก็จะขึ้นไปชี้ให้ดู แต่เราตัดเสียงออกนะ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็น พระพุทธฉายเงาของพระพุทธเจ้า หลังจากเรา เข้า ประตูมณฑปมา ก็ บูชา มีสถานที่ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะ ปิดทองบริเวณส่วน ด้านล่างของ พระพุทธฉายนะ ก็จะมีมณฑปล้อมรอบกั้นไว้นะเพื่อป้องกัน อะไรหลายๆอย่าง ที่จะมาทำความ เสียหายให้กับ บริเวณส่วนนี้นะ ก็จะมีประตูปิดเปิด ตามเวลานะ ก็สามารถมากราบมา ชม มาอยู่กับธรรมชาติได้ ทุกวันนะ เปิดทุกวัน แล้วก็จะมีแผ่นทองให้เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด เพื่อไป อธิษฐานวางไว้ที่ ด้านล่างของ องค์พระพุทธฉาย ก็จะเห็นว่าเป็นส่วน พระเศียรส่วนพระพักตร์ส่วนใบหน้านะ มีเกศแหลมๆมี เป็นทรงประทับยืนนะ เงาสีแดงๆเรียกว่าเป็นเงาขององค์พระ น้ำ เวลาฝนตกมาน้ำก็จะไม่ไม่ไหลผ่าน นะเงาสีแดงๆนะ จะไหลออกสองข้าง ซึ่งเห็นเป็น คราบดำๆอยู่สองข้างของ พระพุทธฉาย แล้วผ่านประตูมาอีกส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สถานที่ หน้าผา มี พระพุทธรูป ปางสายญาตินะ หรือว่าพระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่ ซึ่งก็มีการทำหลังคา ปิดกันน้ำไว้ และในส่วนนี้ก็จะเป็นรูป ของ ในหลวงรัชกาลที่ห้านะ ซึ่งพระองค์นั้นได้เสด็จมา มาก ที่สุดนะจำนวนสี่ครั้ง มาลง พระปรมาภิไธยย่อจปรไว้ที่หน้าผาแห่งนี้ รอสอเจ็ดเก้า รอสอ เก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ และหนึ่งหนึ่งห้านะ ก็ได้มีการ แกะ สลักไว้ หน้าผา ก็ชมความ งดงามของ บริเวณ เขาพระพุทธฉายนะ ก็จะ ชมบรรยากาศ ธรรมชาติ สดชื่น ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะ ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมากราบมาชม กันได้ ก็เหมาะกับการพักผ่อนนะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ พักผ่อนกับครอบครัว ไหว้พระชมธรรมชาติบนเขา ให้อาหารลิง แล้วก็ใกล้ๆนี้ก็จะมีน้ำตกสำลันนะ ให้ชม บรรยากาศน้ำตก ซึ่งอยู่ใกล้ๆวัด พระพุทธฉายแห่งนี้นะ ก็ตั้งอยู่บนหน้าผาที่ไม่กว้างนักนะ ก็มีมณฑป กันในส่วนของ บริเวณพระพุทธฉายไว้ นี่ก็จะเป็นพระปรมาภิไธยย่อของ ในหลวงรัชกาลที่ห้า สัญลักษณ์จปรนะ แล้วก็มีอีกหลายๆพระองค์นะ เสด็จมา ไม่ว่าจะเป็น สมเด็จย่า เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ องค์จุฬาภรณ์ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะ ก็ได้ลงพระปรมาภิไธย ลงพระนาม ย่อ องค์สิริวัณวรี มหิดลก็เสด็จมา อันนี้แล้วก็จะ กลับเข้ามาส่วนทางด้าน เดิมนะ ก็มาชมอีกมุมหนึ่งนะ ก็มากราบพระมา ชม ความงดงามของ พระพุทธฉายกันได้ ส่วนนี้ก็จะมีแผ่นทองเหลืองให้เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดนะ สำหรับ บรรจุไว้กับ องค์พระพุทธฉายด้านล่าง ก็จะเห็นว่าบริเวณไม่กว้างมากนักนะ ถ้าฝนตกก็ น้ำฝนก็จะ หล่นลงมา พื้นด้านล่างนี้นะ ไหลตามหน้าผาบ้าง แต่ก็ น้ำฝนที่หล่นลงมาจากหน้าผาก็จะ แยกออกซ้ายออกขวา ไม่ไม่โดน พระพุทธฉายซึ่งเป็นเงาของพระพุทธเจ้านะ ที่เป็นรูป พระพุทธเจ้า ประทับยืน สีแดงๆนะ ก็จะมียก ช้างเสี่ยงทายนะ มาก็มาอธิษฐานยก ช้างเสี่ยงทายกันได้นะ ซึ่งกลับออกมาด้านนอกนี้ก็จะ เป็นบริเวณ เลยต้นศรีมหาโพธิ์ไปนี่ก็จะเป็น ทางเดินขึ้น ไปยอดเขานะ เป็นบันได สำหรับคนที่แข็งแรงและก็มีเวลานะ ก็สามารถเดินขึ้นไปได้ อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินลง ไปบริเวณด้านล่าง สำหรับท่านที่เดิน ขึ้นบันไดไม่ไหวไปด้านบน เดินชมธรรมชาติไหวก็ต้องลงไปด้านล่างแล้วก็ ขึ้นรถนะ ซึ่ง มีทางรถ ขึ้นลงสะดวกสบาย สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะ ลากันเพียงเท่านี้ ก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันได้นะ เพื่อเป็นกำลังใจกับ การทำคลิปต่อไป